ดวลเพลงดังพลังมัธยมเซิ้งมันสนั่นจอสามสาวน้อยชวนแดนในเพลงสาวอีสานรอรัก ค้นหารถแห่ใกล้ชั้นด่วน สัปดาห์นี้ดวลเพลงดังพลังมัธยมเอาใจสาวกเพลงลูกทุ่งสุดโจ๊ก ส่งเพลงจังหวะสนุกชวนโยกให้สาวน้อยวัยมัธยมได้ประชันเสียงร้องและลีลา งานนี้สองพิธีกรคู่หู โหนธนากรศรีบรรจงและอ้นอัครวัฒน์จุมพลวิวัฒน์เปิดเวทีต้อนรับสามกรรมการอารมณ์ดี เปาวลีพรพิมล แซกชุมแพและภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ที่ขนทั้งกำลังใจดีๆ เทคนิคการร้องและการทำโชว์ มาแนะนำเหล่าผู้เข้าแข่งขันพร้อมกับร่วมชมการแสดงชุดกินนรีร่อนจากน้องมายมกรอรอ วัดนวลนรดิตการันตีเลยว่าเต้นกันเวทีสะเทือนแน่นอน เพราะสัปดาห์นี้สามสาวน้อยน้องมินดา น้องพึ่งหวานและน้องเอ๋ยต้องมาประชันเสียงร้องและลีลา entertain กรรมการและผู้ชมแบบสุดพลัง กับโจทย์เพลงประจำสัปดาห์เพลงสาวอีสานรอรักของออนอุมาสิงห์สิริยกให้เป็นเพลงลูกทุ่งยอดที่ปลุกความสนุกสนานได้ทุกครั้งที่ intro เพลงบรรเลงขึ้น แน่นอนว่าเป็นเพลงฮิตที่คนร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ถ้ามีข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนองหรือจังหวะเพียงนิดเดียวจะกลายเป็นแผลให้กรรมการตัดคะแนน งานนี้ต้องเอาใจช่วยน้องๆให้เก็บรายละเอียดให้ดีร้องไปเต้นสนุกรับรองว่าคว้าแชมป์คว้าถ้วยรางวัลไปครองแน่นอนติดตามความสนุกและร่วมส่งกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันได้ในรายการดวลเพลงดัง พลังมัธยม วันพุธที่วันที่ 19 มีนาคมนี้เวลา 13:25 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 Facebook CH7HD และ CH7HD Entertainment และสามารถชมความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CH7HD เว็บไซต์ แชมป์ทั้ง 12 คนของศึกวันดวลเพลงเด็กจะมาจับประกบคู่แข่งขันโดยแข่งแบบน็อกเอาท์ ในรูปแบบที่คล้ายกับศึกวันดวลเพลงสงครามแชมป์แต่ที่ต่างกันคือจะไม่แบ่งเป็นสาย จะจับสลากทั้ง 12 คนเป็นทั้งหมด 6 คู่ โดยทางรายการจะให้เตรียมเพลงทั้งหมด 6 เพลง ซึ่งเพลงใดที่ได้นำมาแข่งขันแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ในรอบต่อไปอีก ผู้ที่กรรมการให้ชนะ 2 ใน 3 เสียงจะเป็นผู้ชนะเข้าสู่รอบที่ 2 ต่อไป รายการศึกวันดวลเพลงเด็กเป็นรายการเกมโชว์การแข่งขันเพลงลูกทุ่งที่มีใจรักร้องเพลงลูกทุ่งที่มาเข้าแข่งขันในรายการศึกวันดวลเพลงเด็กไม่จำกัดเพศวัยและจำกัดอายุ 3-12 ปี สามารถเข้าเป็นแชมป์ในรายการศึกวันดวลเพลงเด็กและสามารถรับเงินรางวัลสูงสุด 200,000 บาท รายการศึกวันดวลเพลงเด็กออกอากาศครั้งสุดท้ายในวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2560 เนื่องจากไม่ผ่านคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.เนื่องจากรายการนี้มีผู้เข้าประกวดแทบทุกคนได้นำเพลงที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.และคณะกรรมการบริหารวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ กบว.
สั่งห้ามออกอากาศมาประกวดร้องเพลงทำให้ต้องยุติการออกอากาศถาวรตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน พ.ศ. 2560 เป็นต้นไป